น้ำตัวไหนครับ
หนึ่งภูสิงห์ ว.เทคโนหลวงปู่สวงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.เทคโนครับ
อยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้ววันนี้มาแทนทั้งคู่เนาะ
ครับ ครับ
ยกคู่เลย
ครับ
จริงๆเราต้องต่อยอาทิตย์หน้า
ครับ
จริงอาทิตย์หน้านี่ต่อยที่ไหนที่
ที่ช่อง 7ครับ
ช่อง 7ก็เลยยกมาวันนี้เลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
ก็ซ้อมรู้ตัวกี่วัน
ก็รู้เมื่อวานครับเตะเป้าได้2
เมื่อวาน เลย
ยก
พอดีโทรไปงานด่วนมาเลยแต่ก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
เราก็แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง 173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60 61
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
วันนี้เลยมาเจอคู่ปรับเก่าเราอีกแล้ว
ครับ
สมิงทองเจอกันมากี่ครั้งเนี่ย
ครับ เจอมา4 ครั้งครับ
4 ครั้งนี่ครั้งที่ 5ทั้ง4
ครับ
ครั้งนั้นเป็นไง
ก็มีชนะ3แพ้1ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่ไฟที่5เนาะ
ครับ
วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็
ก็ต่อยตามสไตล์เราอะนะก็มีอะไรเด็ดค่อยแก้ไขวุ้เข้าบนเวที
เอาไว้ ครับ ครับ
แต่คิดว่าวันนี้ประมาทไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
ล่าสุดเราต่อยกันไว้ที่
ต่อยไปที่ช่อง 7 สีครับ
ช่อง 7วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะมาได้ครับ
ชนะเข้ามานะวันนั้นชนะแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียดครับ
อ๋อเบียดกันวันนี้เลยมาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เขามาล้างตาเราได้ไหม
ก็ไม่น่าได้ครับ
<laughs> วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่ที่ต่อยกันอยู่ส่วนมาก
124ครับ
124วันนี้ต่อยมาปล่อยเนาะ
ครับ
132เมื่อกี้ลองสอบน้ำหนักแล้ว พอดี
ครับพอดีครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยเดี๋ยวรอชั่งจริงอย่างเดียว
ครับ ครับ
ร่างกายตัวนี้
ก็น่าจะเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะเขาไฟนี้คุมได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ครับ ปล่อยมาเลยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเอาชนะกับศรีสะเกษให้ได้ครับ
วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ